สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากมีข่าวเลิกรากันระหว่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็สาวเบลล่ารานีนะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้มีการลดสถานะเหลือเพียงแค่พี่น้องเท่านั้นค่ะ ทางไทยนิวออนไลน์นะคะก็ได้มีการรวบรวม 6 สาว ที่เรียกได้ว่าเคยตกเป็นข่าวกับพระเอกหนุ่มคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นี่แหละ จะมีใครบ้างคุณผู้ชมขาไปดูพร้อมๆกันค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากมีข่าวช็อกวงการบันเทิงตลอดระยะเวลา1อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะปิดฉากรักข้ามช่องระหว่างพระเอกหนุ่มสุดหล่อคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็นางเอกสาวอย่างคุณเบลล่ารานีนะคะที่ล่าสุดเนี่ย สาวเบลล่าเองก็ได้มีการออกมาเคลียร์ดราม่าถึงกระแสที่มันถาโถมเข้ามาทั้งอาทิตย์นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเลิกรากันจริงแต่ว่าลดสถานะจากคู่รักกลายมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันเท่านั้นนะคะก็คือยังมีการติดต่อปรึกษากันได้อยู่ค่ะเพียงแต่ว่าแค่มันลดสถานะลงมานะคะซึ่งสาเหตุหลักๆของการยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีการปรับจูนกันไม่ได้แล้วก็เคยพยายามหลายครั้งแล้วจึงตัดสินใจร่วมกันค่ะว่างั้นลดความสัมพันธ์กันดีกว่าเหลือแค่พี่น้องที่ห่วงใยกันเท่านั้นแต่ก่อนอื่นค่ะไทยนิวออนไลน์นะคะก็อยากจะทำการรวบรวมหญิงสาวในวงการบันเทิงนี่แหละที่เรียกได้ว่าเคยตกเป็นข่าวแล้วก็เคยคบกับหนุ่มเวียร์มาให้ชมกันค่ะไปชมกันนะคะว่ามีใครบ้างค่ะผู้ชมเริ่มจากคนแรกเลยค่ะโอ้โหถ้าคนที่เกิดในยุค 90 ก็คงจะทันนะคะนั่นก็คือคุณแพนเค้กเขมนิจค่ะซึ่งสาวรายนี้นะคะเคยเป็นอดีตแฟนสาวของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะแล้วก็มีการสานสัมพันธ์กันตอนเล่นละครในเรื่องพลิกดินสู่ดาวนะคะเมื่อปี 2549 จนทั้งคู่เนี่ยคบหากันเป็นระยะเวลานานกว่า 5 ปีนะคะก่อนจะมีการเลิกรากันไปค่ะซึ่ง ข่าวที่ต้องเลิกกันเนี่ยอาจเป็นเพราะว่าแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ปลื้มหนุ่มเวียร์สักเท่าไหร่นะคะก็เลยมีการเลิกรากันไปค่ะในตอนนั้นคนต่อมาค่ะก็คือคุณมินพิชยาค่ะนางเอกคู่ขวัญเลยที่ประกบคู่กันหลายต่อหลายเรื่องนะคะจะมีกระแสข่าวออกมาว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีการแอบกิ๊กแอบกักปลูกต้นรักกันเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วนะคะทั้งคู่ก็ออกมายืนยันค่ะว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องเท่านั้นแล้วก็สาวมินเนี่ยก็เป็นเพียงแค่นางเอกร่วมงานกันเท่านั้นค่ะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะคะซึ่งก็มีอีกคนนึงค่ะคุณกิฟต์อรลีนนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีข่าวเมาส์มากๆเลยถึงขนาดที่ลือว่าขึ้นคอนโดกับหนุ่มเวียเลยนะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมายืนยันว่าทั้งคู่เนี่ยแอบปลูกต้นรักหรือกิ๊กกักอะไรกันจริงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะต่อมาค่ะสาวคนนี้ค่ะพอช่วงแรกๆที่คบกับคุณเบลล่าใช่ไหมคะสาวคนนี้ก็เข้ามาค่ะคุณชิงชิงคริษฐานะคะนางเอกสาวที่เคยตกเป็นข่าวดราม่าใหญ่โตเลยคุณผู้ชมค่ะว่าพยายามที่จะเข้าไปเป็นมือที่3ระหว่างหนุ่มเวียแล้วก็สาวเบลล่านะคะโดยสาวชิงชิงเนี่ยได้มีการโพสต์แล้วก็แท็กหาพระเอกหนุ่มคนนี้อยู่บ่อยๆเลยถ้าใครจำข่าวนี้ได้นะคะชอบลงรูปตามสถานที่ที่หนุ่มเวียไปจนคนคิดว่าเอ้ยไปด้วยกันหรือเปล่านู่นนั่นนี่หรือเปล่าจนโดนถล่มแล้วก็ด่าเละเลยคุณผู้ชมขาร้อนถึงหนุ่มเวียเลยค่ะต้องออกมาแก้ข่าวให้นะคะอีกทั้งสาวเบลล่าค่ะก็ยังได้ออกมาสัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าเอ้ยไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยรู้จักสาวชิงชิงมาก่อนเลยส่วนคุณสาวพีคพระราชยาค่ะหนึ่งในนางเอกสาว เธอคนนี้เนี่ยก็เคยตกเป็นข่าวที่พัวพันอักษรย่อกับหนุ่มเวียว่าทั้งคู่เนี่ยแอบมีความสัมพันธ์กันแต่ว่าทั้งคู่ค่ะคุณผู้ชมก็ได้ออกมาแก้ข่าวนะคะว่าโอ๊ยมันไม่ใช่เรื่องจริงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะจนมาล่าสุดค่ะคนล่าสุดเลยก็คือสาวเบลล่ารานีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นนางเอกสาวช่องน้อยสีที่ทั้งคู่เนี่ยได้มีการปลูกต้นรักเพาะเลี้ยงต้นรักกันมาเป็นระยะเวลานานกว่า9ปีค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็เรียกได้ว่ามีโมเมนต์หวานๆน่ารักให้แบบว่าแฟนคลับกระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่ตลอดเลยนะคะจนเรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ที่เป็นขวัญใจประชาชนเลยก็ว่าได้ค่ะแล้วก็บรรดาแฟนคลับเนี่ยโอ้โหฟินกันไปตามๆกันเลยนะคะต่างเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงปลงใจกันลั่นวิวาลั่นระฆังวิวากันไปเลยอยากแบบชอบอะชอบคู่นี้มากจนกระทั่งค่ะผู้ชมขาล่าสุดที่มีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการเลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ลดความสัมพันธ์เหลือเพียง แค่พี่น้องเท่านั้นค่ะผู้ชมทำเอาแฟนคลับเนี่ยก็เสียดายนะคะอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันครองรักกันยาวนานค่ะผู้ชมเรียกได้ว่าการเลิกราระหว่างทั้งคู่เนี่ยทำเอาช็อกหัวใจแฟนคลับอยู่พอสมควรเลยนะคะแล้วก็ประชาชนที่ติดตามความรักของทั้งคู่มาอย่างโดยตลอดเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะสาวเบลล่าเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลียร์ชัดทุกปัญหาเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าในส่วนของเธอนะคะทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเอาเป็นว่าเคลียร์กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณเบลล่าได้ทำตามความฝันนะคะในเรื่องของงานในเรื่องของครอบครัวดูแลคุณแม่ต่อไปค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม